ภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชน ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรดร.นาตยา กัลยาณมิตรภาสวร กัลยาณมิตรธาร บุญมาก เป็นประธานจุดเทียนใจ ส่วนพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรสุวนีย์ โจนส์ เป็นประธานนำจุดประทีป พร้อมด้วยประธานร่วมอีก 13 คณะ จากนั้นเป็นพิธีถวายทิพยมาลา บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศ สุขบันเทิง นำกล่าวคำถวาย พร้อมด้วยประธานร่วมอีก 11 คณะ ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด มีกัลยาณมิตรสิทธิ ชัยสุโรจน์ เป็นประธานทอดผ้าป่าในครั้งนี้ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ได้แก่ พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช พิธีถวายกองบุญข้าวสาร พิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย พิธีถวายกองบุญชำระหนี้สงฆ์ และพิธีกล่าวคำถวายหญ้าทิพย์สวนสวรรค์ พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ในโอกาสนี้คณะเจ้าภาพยังได้รับมอบผ้าไตรกฐินประจำปีพุทธศักราช 2566 จากท่านประธานสงฆ์เพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้าน ก่อนที่จะได้นำมาร่วมทอดกฐิน ณ วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ต่อไปค่ะ